สวัสดีครับวันนี้มาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวโพดมาเนี่ย <laughs> Kubota DC105X โอ้ติดแอร์พร้อมเลย แน่นอนแน่นอน สองคันไม่ได้มัน คันก็ติดแอร์กัน DC105X มาแล่นดินอยู่อำเภอเดชอุดมครับอยู่หน้าสวงครับ โอ้รถจอดอยู่ไกลๆเพิ่นเลิกงานแล้ว พอดีมาเห็นเพิ่นรถเกี่ยวข้าวโพดก็เลยมาเบิ่งบ่เคยเห็นครับ แป๊บเดียวใช่ละคือนานมากเลย มาแล้วมาแล้วเขาโค้งมาแล้ว อ๋อ จอดดีๆสองคัน ติดกระจกแต่งสิ่งอย่างดี เอาให้สิแล้วก่อนกัน คันนั้นน่าสิแล้วก่อน คันนี้เหลืออีกรอบหนึ่ง พ่อใหญ่เราเก็บข้าวโพดเฮีย เอาไปเทใส่รถที่เรา น่ะ เรียบร้อยแป๊บเดียว จอดลูกพี่จอด สุดยอด ขอบคุณครับ ไปแล้ว ว้า มาอีกแล้วแปลงหนึ่งครับ ต่ออีกแปลงหนึ่งเดี๋ยวถ่ายเบิดเลย โคตร ใส่กระจกแต่งสิ่งอย่างดี KUBOTA DX 1เฮ้ย DC 105X เพิ่นว่าย่ามเกี่ยวเขาเพิ่นก็เปลี่ยนชุดหน้ามันออกว่าจะถามเพิ่น ค่าเกี่ยวไรละ600หรือ700แล้วว่าซั่น สิสูสีกับเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ มองเขียวๆแล้วบ่เกี่ยวเว้นออก สองคันลุย อ๋อมันก็บ่เมื่อยแล้วแอร์เย็นสวยๆเนาะ เดี๋ยวเปลี่ยนมุมใหม่ก่อนบ่เห็นมุมนี่ หมุนปลามาแล้วหมุนปลามาแล้ว อ๋อ โต๊ะข้างหน้ามันไอ้โต๊ะปั้น ข้าวเข้ามาน่ะมันคนละอย่างกับเวลาเกี่ยวข้าวเนาะ แป๊บเดียวสิแล้วอีกแล้วพี่น้อง สวนกัน คันนี้กระจกหน้าก็จัดเต็ม ของใหม่เด้อลูกพี่ของใหม่เด้อ แซวเล่นซื่อๆดอก <laughs> เดี๋ยวเรียบร้อย บรรยากาศตอนแลงๆพี่น้อง หลังเลิกงาน 5 โมงกว่า ช่วงนี้ก็บ่ได้คลิปทำคลิปไอ้เกี่ยวกับ ว่าสิเฮ็ดคลิปไอ้ ถอยเอวอ่อนอยู่ครับ ยังบ่มีเวลานะครับ ช่วงนี้ถอดลูกมาแล่นอยู่ครับก็เลยบ่มีโอกาสได้เฮ็ดคลิปครับ รอติดตามกันต่อไปครับสำหรับนักขับมือใหม่ เดี๋ยวเฮ็ดคลิปลงเรื่อยๆครับ แต่ร่มอย่างดี แน่นอนว่า สุดยอด แจ๋วขอสามสานะลูกพี่ พ่อมันมีสามสาเว้ย แน่นอนแน่นอน ว้ายจะได้แล้วลูกพี่ขึ้นบ่ได้บ่ คือได้ถอยแตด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 นะ อึบอึบ อึบ อึบ ว้า นึกว่าสิขึ้นบ่ได้อย่างนิ่มนวล เอาไปแล้วครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ